ต้องเผื่อเวลาเดินกลับ
มอไซค์เติม
ตอนนี้14แล้ว
แต่แปลกอย่างหนึ่งคือตอนแรกอะคิดว่าที่อเมริกาจะ strict เรื่องการใส่หมวกกันน็อกมากอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่า คนที่นี่มันก็ไม่ใส่กันว่ะ ผมเคยคิดมาตลอดว่าทุกเมืองในอเมริกาจะอบอวลไปด้วยแสงสีและความครื้นเครง จนกระทั่งผมได้ย้ายมาอยู่ที่เมืองนี้ และนั่นทำให้ผมเริ่มรู้ว่าผมอาจคิดผิด Hi guys, welcome back to Sun Youngster Backpacker and this is Sandusky, Ohio. วันนี้เรามีเวลาเพราะว่าเข้างาน4 โมง ซึ่งวันนี้เราต้องไปสอบข้อเขียนของ lifeguard แต่ว่า เราเนี่ยจะออกมาซิมโทรศัพท์ในเมือง แต่ว่าเรานั่งเลย เพราะว่าเราลืมบอกเขาว่าเราจะลงไป ตอนนี้ก็เลยอยู่ใน downtown ของเมือง Sandusky วันนี้เป็นวันที่แดดค่อนข้างร้อนแล้วก็อากาศร้อน นี่ในเมืองจะมีแบบมอไซค์แล้วก็มีรถแบบ เฟี้ยวๆเยอะมาก แล้วก็ downtown ของเมือง Sandusky มันจะเป็น port เป็นท่าเรือ ถ้าสมมติว่าเราหันไป ทางทิศ ตะวันออกเฉียงเหนือมันจะเป็น Cedar Point ซึ่งเป็นสวนสนุกครับ นี่รถจะจอดให้คนข้ามอยู่เสมอไปเพราะมันไม่มีไฟจราจร
ฮะ
รถกระบะที่นี่จะแบบคันใหญ่มาก แบบยิ่งใหญ่ข้าม นี่เป็นที่จอดเรือ เออไม่แน่ใจว่ามันเป็นอีเวนต์มอไซค์หรือว่ามันเป็นปกติของเมืองนี้วะแต่
ไม่รู้อ่ะ
ตอนที่มึงมามอไซค์มันเยอะอย่างนี้ปะ ตอนที่มึงมามอไซค์มัน
มันไม่เยอะเท่านี้ แต่ว่าเห็นก็เห็นแบบเห็นทุก
อ๋อ
วันนี้มีอีเวนต์ด้วยเว้ย
วันอะ แต่ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น
เพราะกูเห็นเพื่อนมันบอกว่ามันลง story แล้วมันบอกว่ามันเป็น bike week แต่กูเพิ่งเคยเห็นมอไซค์ที่แบบเป็นสามล้อครั้งแรกเลย
เอออันที่จอดเมื่อกี้ใช่ไหม
เออแบบ
แต่กูว่ามันไม่ใช่มอไซค์ด้วยมันเป็นรถอ่ะแม่งเป็นพวงมาลัยอ่ะ
มัน ไม่มันมีมันแบบเวลาเราเห็นที่ถนนนะมันจะแบบที่เป็นมอไซค์แล้วก็แบบ สองล้อหน้าหนึ่งล้อหลังกับ หนึ่งล้อหน้าสองล้อหลังอะไรเงี้ย
เราต้องเผื่อเวลาเดินกลับ
มอไซค์เติม
ตอนนี้14แล้ว
แต่แปลกอย่างหนึ่งคือตอนแรกอะคิดว่าที่อเมริกาจะ strict เรื่องการใส่หมวกกันน็อกมากอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่า คนที่นี่มันก็ไม่ใส่กันว่ะ <laughs> นี่แต่ตอนเย็นๆแบบตอนพระอาทิตย์จะตกกูว่าบรรยากาศแถวนี้ก็น่าชิลนะ
แต่มันดูไม่สวยอ่ะ เป็น port แบบ เหมือนเป็นเมืองท่าเรือแต่ที่จริงๆมันไม่ใช่
แบบ
หาด
แบบบ้านๆอ่ะเออเอ๊ะตรงนี้ก็สวยนะ อ่ะ เฮ้ยกูอยากรู้ว่าในเมืองนี้มันมีร้านแบบขายของมือสองอะไรอย่างงี้ป่ะ
มันมีร้านอะไรบ้างเหอะ
Pawn shop อะมึงต้องลอง search ดูกูเคยเอาจักรยานไปขายอยู่แบบตอนไม่ใช้แล้ว
อืม
โล่งๆไม่มีอะไรเลยอะมีแต่ป้ายให้เช่าอ่ะ
ร้านที่ รอเซ้งเนี่ย ขอดู map หน่อย อ๋อมี park ด้วย เราอยู่ไหนวะ
ไม่เราอยู่ชไนเลอร์
ไหนวะเบอร์อะไร
Shoreliner อยู่ตรง
อยู่นี่อ๋ออยู่นี่
Shoreline แถวๆนั้นแล้วเราก็อยู่
เดินตรงมาเรื่อยๆก็เจอ park
ใช่ แต่เราต้องไปป้ายรถเมล์เนี่ยเขาบอกประมาณ
Battery Park Cedar Point
5 นาทีเดิน นี้10อันนี้
แต่สิ่งหนึ่งที่มีความคล้ายรัสเซียก็คือ แดดเยอะมากๆขนาดนี้แต่ว่าไม่มีใครกางร่มสักคนเลย เหมือนว่าเมืองนี้มันเป็นเมืองที่แบบเป็นเมืองทางเหนือแล้วก็อากาศค่อนข้างเย็นอยู่ตลอดเวลาก็เลยแบบนานๆทีจะมีแดดก็ พยายามแบบเอาตัวไปโดนแดดหน่อย แต่เสียงมอไซค์แถวๆนี้นี่ดังจริง ถ้าใครอยากได้รายได้เสริม <laughs> ให้มาตามหาน้องหมาเพราะว่าถ้าหาเจอจะได้ 5,000 ดอล โอ้ my god 5,000 ดอลคืออะไรวะ 150,000 อายุ2 ปีเป็นเพศเมีย อยากได้คืนแหละเนาะใครๆก็อยากได้หมาคืนแหละวะถ้าหมาตัวเองหายอะ แต่ downtown ที่นี่เงียบจริงๆแบบไม่ค่อยมีคนอาจจะเป็นเพราะวันนี้เป็นวันจันทร์ด้วยเหรอเนาะ
เหมือนรถอะไร ข้องใจอ่ะ
หลังจากเดินเล่นใน downtown สุดเงียบเหงาได้สักพักก็ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับไปที่หอเพื่อเตรียมตัวไปทำงาน ผมอยากจะบอกทุกคนว่าขึ้นชื่อว่าอเมริกาก็ใช่ว่าทุกเมืองจะเจริญพอๆกันเสมอไป พวกเราใช้เวลารอรถเมล์กันเกือบครึ่งชั่วโมงเพราะที่นี่รถบัสจะวิ่งทุกๆครึ่งชั่วโมงเท่านั้นแถมถ้ารถบัสเต็มก็จะต้องรออีกครึ่งชั่วโมงนั่นก็เพราะว่าที่เมืองนี้เนี่ยมีกฎไม่ให้ยืนบนรถบัสในขณะที่เมืองอื่นในอเมริกานั้นสามารถยืนได้ปกติเลย
จะได้แบบนั่งยาว
ตอนแรกคิดว่ามึง
ขึ้นรถบัสที่นี่ก็จะมีตั๋วพนักงานซึ่งเราใช้ตกเดือนละ35 ดอลจะขึ้นกี่รอบเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าถ้าสมมติว่าแบบไม่มีเราซื้อเป็นตั๋วแบบ1ครั้งเลยก็คือครั้งละ 1.5 ดอล
คุยอะไรเล่นเล่นนะ
โย ไป Kalahari ใช่ป่ะ
ใช่
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
อันนี้ไปไหนกัน
ไปหอ
อ้าวแล้วมาจากไหนอะ
อ๋อตอนแรกมาจากไปในเมืองมาตอนแรกจะมาซื้อของที่นี่แต่ว่าลืมบอกให้เขาจอด <laughs> ก็เลยนั่งวนมา
ชื่ออะไรกัน
ซัน Sir, please stop at the ESS please. Thank you.
ขึ้นฟรีป่ะหรือว่าต้องดูบัตร
ต้องจ่ายเงิน
จ่ายตังค์
เนี่ย
กดแล้วแต่เนี่ยยังไม่กด
ticket ไปแต่ว่าไอเดียยังไม่ได้กดแล้วเขาให้ขึ้นฟรี
อ๋องั้นก็น่าจะชิลแหละไม่เพราะว่าตอนแรกนี่จ่ายตังค์ไปแล้วแบบว่าพอเวลาเปลี่ยนสายอะเขาจะให้การ์ดเปลี่ยนสายมาแล้วก็
ตอนนี้ได้มา
ก็กรอกการยื่นให้เขา
ไม่ต้องจ่ายแล้ว เออยื่นเอาการ์ดยื่นให้เขาก็ไม่ต้องจ่ายแล้ว เราเป็นไงแบบว่ามาที่นี่คนไม่ใส่หน้ากากกันเลยรู้สึกแบบแปลกๆวะ
รู้สึกดี
รู้สึก
สบายโล่ง
เออ
เออแต่ว่าเวลาแบบขึ้น subway อะไรเงี้ยก็จะมีแบบกลัวๆนิดหน่อยถ้าแบบอยู่หลังจามหรือว่า
อือฮึอือฮึ
Retail ก็แบบชิล
ใช่แต่
detail คือขายทำอะไรอะ
แล้วแต่ว่าจะได้ไปอยู่คาเฟ่พนักงานหรือว่าอยู่ร้านขายของ
หรือว่า เออ
ถ้าพูด
แบบพวกร้านขายของที่ระลึกอะไรเงี้ย
ได้ดีหน่อยก็น่าจะไปร้าน shop ในแบบร้าน
พูดไม่ดี
shop พูดไม่ดีหรอ
เอ้ยมา
ถ้าพอฟังรู้เรื่องอ่ะเดี๋ยวแล้วแต่เขา assign งานให้ว่ามันแบบได้ตรงไหนเพราะขนาดไอ้ที่อะไรนะหลุยหรือซาเวียนะที่แม่งพูดอิงไม่ได้แล้วน้องแม่งต้องใช้ Google Translate
ใช่หรอ
ใช่
เออ
มี Google ทำบ้า
ได้ภาษาเท่าไหร่อะตอนวัดระดับ
ซีบัวเออ
เท่ากันนี่ซีบัวเออ
อ๋อ ก็โอเคแค่ฟังรู้เรื่องว่าแบบ
แต่แรกๆนี่แบบมาแล้วแบบว่าวันนั้นเหนื่อยๆอะไรเงี้ยก็ฟังเขาพูดแบบเข้าใจแค่แบบ40-50%เองแต่พออยู่ไปก็ได้อะ
ได้ขึ้น
เออได้แต่แบบความรู้สึกเวลาคุยกับ ฝรั่งชาติอื่นที่ไม่ใช่ native เราจะคุยเราเข้าใจง่ายกว่า
เพราะเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเราก็ไม่เข้าใจอย่างนี้
เออมันก็แบบ
pace ที่พูดมันจะแบบช้ากว่า
เลยมาคุยได้
ใช่ใช่
อันนี้ไม่คุยกับเด็กมา
พอเราเจอคนไทยที่จะมางานเดียวกันก็เลยแบบเออคุยกันอะไรเงี้ย
ก็โอเค
ชื่ออะไรกันนะ
ยุงข้าว
ยุงข้าว
มิว
มิว
แต่ว่าอยู่นี่มันชื่อเอมมี่นะ
หล่อต้องชื่อเอมี่เหรอบอกเขาไปเหรอว่าชื่อเอมี่
ไม่คือตอนแรกบอกชื่อมิวใช่ป่ะแบบตอนแรกไปเที่ยวชิคาโกมาแล้วแบบพักโรงแรมอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเปลี่ยนเป็นชื่อเอมมี่ดีกว่า
อ่า
บอกว่าชื่อมิวมันอะไรก็ไม่รู้
มันเรียกยาก
ผ่านไปสักพักก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเข้างานกัน So now we are going to our workplace, which is Kalahari Waterpark, and I'm not allowed to film in my workplace, so I have to quickly explain it to you guys. What we're gonna do today is to take an exam, like doing in a paper and a lifeguard test. So hope you can get over it. And yeah, this is my workplace. See you. เนื่องจากเมืองนี้ไม่ค่อยมีอะไรให้ทำมากนัก หลังจากสอบข้อเขียนของ lifeguard เสร็จ พวกเราคนไทยก็เลยตัดสินใจว่าจะไปหาซื้อของที่ Walmart เพื่อมาทำปาร์ตี้หมูกระทะกัน เนื่องในโอกาสที่คนไทยในกลุ่มของพวกเราเนี่ยมาครบถึงเมืองนี้ทุกคนพร้อมหน้าพร้อมตากัน So this is my first time having like barbecue party in
Barbecue? No, it's not barbecue, dude.
So how would you describe it in English?
It's better called หมูกระทะ than barbecue.
But my viewers are not gonna understand what we are talking about. I think it's similar to Korean barbecue.
Yeah, Korean barbecue.
Yeah, so this is like <laughs> Thai community in Sandusky in this area. So yeah, this is my new friend today. Four of them. Her name is น้องอิง my ยุงข้าวแล้วก็ยุงข้าว and Mew. Okay, and
ไม่งั้นเดี๋ยว
this is
ไปเช็คหน้าออกก็ซื้อใหม่
this is Jay Why Cow and me and this is Smile
T T
ตอนนี้
T, yeah.
วันนี้ เป็นโทรศัพท์
rate 12นี่คิดว่าเยอะเอ้ยแม่งน้อยแล้วอะถ้าแบบว่า
Oh, so if we can call like Korean barbecue, we can call Thai barbecue as
Yeah.
well. My bad.
Some card game.
We drunk as so.
แพงไหมล่ะ
<laughs>
But we are not in our property. We are not in our dorm. So if you,
So we're not gonna you're not gonna get fined like $100.
yeah.
เอาละเมาแล้วพูด
Yep.
So because
อังกฤษ
we are doing the right thing, so
โอเค
everything's gonna be fine. Say something to the camera.
ไอ้เชี่ยเราจริงกูเสียดายซาเวีย
<laughs> Thank you, bro. อะไรไม่รู้พูดว่าไงนะ
แบบมันมี mate ของเพื่อนชื่อซาเวียกับหลุยตอนแรกจะไปตีสนิทเพื่อขอข้าวเที่ยงกินฟรีเพราะมันทำอยู่คาเฟ่เว้ยแต่ว่า
หลุย
มันโดนไล่ออกไปแล้ว
ให้กูกินฟรี
มึง keep connection ไม่ได้ว่าแบบมันไปทำที่ไหนต่อ
มัน
มึงมีแลก contact กันแล้วปะ
ไปทำโรงแรมเลยแหละแต่ว่ามันเคยมา work ที่ Cedar Point มันบอกมันจะของานที่ Cedar Point
อ๋อ
กูเลยไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า
เออ
ไม่เปิด
ถึงแม้ว่าเมืองนี้ไม่ได้มีอะไรให้ทำมากเป็นพิเศษ ออกจะน่าเบื่อหน่อยๆด้วยซ้ำ แต่การได้มาอยู่ท่ามกลางคนไทยหลายๆคนในต่างแดน พูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวต่างๆกัน ก็ถือเป็นเรื่องดีที่พอจะทดแทนความน่าเบื่อของเมืองนี้ไปได้ หลังจากปาร์ตี้เสร็จเรียบร้อย พวกเราก็ตัดสินใจนอนค้างที่ห้องนี้กันไปเลย แล้วค่อยเดินกลับไปที่หอของพวกเราอีกทีหนึ่งในตอนเช้า เพราะว่าอากาศตอนกลางคืนของเมืองนี้เนี่ยหนาวใช้ได้เลย แล้วพวกเราก็ไม่ได้พกเสื้อกันหนาวกันมาสักคน
ให้มากิน
So
มาอะไร
we party, get drunk,
มา ประมาณเที่ยง
and now the sun is rising. So it's about 5 a.m.
มัวเขาเจ้าไอ้ป๊อป
อะไรนะ
About 5 a.m., 6 a.m., and the sun is rising.
เดี๋ยวกูพับให้ เพราะมันแบบ homeless แต่กูไม่รู้ว่าเขาจะกินข้าวอะไร
And here is our friends in Kalahari walking to our <laughs> dorm,
โอ้ย
and all of us
I use GoPro แล้วเหรอ
are sober.
มันมีแบบพื้นที่ no drug and no alcohol นะเว้ย zero tolerance ค่ะ
But that's okay because we are not sober in working hours, so that's fine.
เอาล่ะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งวันสบายๆของผมใน downtown อันสุดเงียบเหงาในอเมริกาสำหรับใครนะครับที่อยาก support ให้ซันมีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้อีกเรื่อยๆนะครับก็สามารถสแกนที่ QR code นี้เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆให้ซันได้ครับซันยินดีและซาบซึ้งเป็นอย่างมากเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ See you in the next one.